เรื่องของการส่งอาวุธไปขายให้กับเมียนมาเนี่ยนะคะล่าสุดเขาบอกว่าเขารู้แล้วล่ะว่าประเทศไหนเนี่ยที่มีการส่งอาวุธให้กับเมียนมาใช้ในการปราบปรามการจลาจลประชาชน ปรากฏว่าทางสหประชาชาติมีการเปิดเผยว่าคือรัสเซียนะคะคุณผู้ชมไปดูรายงานพิเศษเรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะคะทอมแอนดรูค่ะผู้จัดทำรายงานพิเศษของสหประชาชาติว่าด้วยสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนในเมียนมาชี้ให้เห็นว่ากองทัพเมียนมานำเข้าอาวุธแล้วก็วัตถุดิบทางทหารอื่นๆแล้วคิดเป็นมูลค่าเนี่ยอย่างน้อยนะคะ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทนับตั้งแต่ก่อรัฐประหารเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งอาวุธส่วนใหญ่ถูกนำไปใช้ฆ่านะคะแล้วก็ปราบปรามพลเรือนที่ลุกขึ้นมาจับอาวุธเพื่อการต่อต้านรัฐบาลทหารคือนับตั้งแต่กองทัพยึดอำนาจแล้วก็ปราบปรามกลุ่มผู้ประท้วงอย่างรุนแรงเนี่ยค่ะผู้ต่อต้านรัฐบาลทหารบางกลุ่มปรากฏว่าหันไปจับอาวุธแล้วก็ไปเข้าร่วมกับกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ต่างๆซึ่งก็ทำให้กองทัพเมียนมาเนี่ยตอบโต้ด้วยการใช้อาวุธสงครามแล้วก็ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศบางครั้งการโจมตีเกิดขึ้นในพื้นที่ที่อยู่อาศัยของพลเรือนหรือว่าประชาชนนะคะ
ครับ
ทีนี้รายงานของแอนดรูค่ะมีการระบุด้วยว่ามีการใช้เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ สามสิบห้า เครื่องบินขับไล่มิก ยี่สิบเก้า เครื่องบินแบบเบานะคะยักษ์ หนึ่งสามศูนย์ ที่ผลิตในรัสเซียคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีเครื่องบินรบ เค แปด ของจีนที่ส่วนใหญ่ถูกนำมาใช้ในการโจมตีทางอากาศต่อพลเรือนซึ่งก็ทำให้โรงเรียนสถานพยาบาลบ้านเรือนแล้วก็สิ่งปลูกสร้างของพลเรือนเนี่ยค่ะถูกทำลายจำนวนมากทีนี้การโจมตีที่นองเลือดที่สุดเนี่ยคุณผู้ชมจำได้ไหมก็เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาวันที่ สิบเอ็ดนะคะที่หมู่บ้านซักไก่ตอนนั้นเนี่ยค่ะมีการชุมนุมที่จัดโดยฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารในพื้นที่นี้แล้วมีการทิ้งระเบิดสองลูกจากเครื่องบินรบ
ครับ
ตอนนั้นค่ะมีรายงานว่ามีคนที่เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยหกสิบ คน เด็กเนี่ยเกือบ สี่สิบ คนนะคะที่เสียชีวิตแต่กองทัพปฏิเสธบอกว่าเป้าหมายเนี่ยคือกลุ่มแบ่งแยกดินแดนติดอาวุธและพลเรือนที่ถูกสังหารก็เป็นฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลทหารพวกนั้นเนี่ยคนที่ตายเนี่ยเอาพูดตรงๆนะก็คือผู้ก่อการร้ายอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลทหารเมียนมาเขามีการปฏิเสธนะคะกับการกระทำของเขาแล้วก็บอกว่าที่ต้องตายไปเนี่ยนะคะก็เพราะว่าต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมาไงเพราะว่าเป็นผู้ก่อการร้ายไงอ่ะแอนดรูค่ะเขาบอกว่าข่าวดีก็คือตอนนี้เรารู้แล้วว่าใครเป็นผู้จัดหาอาวุธให้รัฐบาลทหารของเมียนมาและขอบเขตอำนาจศาลและกฎหมายเนี่ยที่ควบคุมไปถึงพร้อมกับเรียกร้องให้สมาชิกสหประชาชาติเพิ่มมาตรการยับยั้งไม่ให้อาวุธจากประเทศต่างๆถูกส่งไปถึงกองทัพเมียนมาแล้วต้องบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรที่มีอยู่และประสานความร่วมมือตามมาตรการคว่ำบาตรอื่นๆเพื่อไม่ให้รัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ย มีอาวุธที่ร้ายแรงที่ใช้ในการสังหารชีวิตประชาชนอีกนะคะนอกจากนี้รายงานฉบับนี้ยังใช้การวิเคราะห์ข้อมูลการค้าเพื่อระบุรายละเอียดการส่งมอบอาวุธของสินค้าอื่นๆรวมถึงวัตถุดิบเพื่อนำไปผลิตอาวุธในเมียนมาด้วยนับตั้งแต่รัฐประหารไปนี่นะคะปรากฏว่ามีการนำเข้าจากรัสเซียทั้งหมด สี่ร้อยหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
แล้วจากจีนเนี่ย สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ยังมีการนำเข้าสินค้าด้านการทหารบางส่วนจากบริษัทในสิงคโปร์อินเดียและไทยด้วยนะคะอันนี้คือรายงานนะคุณผู้ชมยังไม่พอยังมีการระบุด้วยว่าวัตถุดิบมูลค่า สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยบริษัทรัสเซียผู้ส่งออกอาวุธที่รัฐบาลรัสเซียเป็นเจ้าของแล้วมีการส่งมอบเครื่องบินขับไล่ซูสามสิบถูกไหมคะ
ซูสามสิบครับใช่ครับ
อ่ะ ชิ้นส่วนเครื่องบินขับไล่มิกยี่สิบเก้าและระบบยิงจรวดอีกหลายชุดแล้วก็ยังมีอีกหลายบริษัทของรัสเซียที่จัดหาเครื่องมืออุปกรณ์แล้วก็อะไหล่สำหรับระบบอาวุธของรัสเซียที่ถูกนำไปใช้ก่ออาชญากรรมสงครามแล้วก็ก่ออาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติคุณผู้ชมที่เรานำเสนอข่าวไปเนี่ยนะเป็นรายงานพิเศษของสหประชาชาตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าในฝั่งฝ่ายที่ถูกกล่าวหานะตอนนี้พอได้รับรายงานหรือว่ามีการกระจายข่าวรายงานแบบนี้จะออกมาตอบโต้หรือว่าจะออกแถลงการยังไงอย่างนี้ต้องรอฟังหน่อยเพราะว่ามีการกล่าวพาดพิงไปถึงหลายประเทศเลยรวมถึงประเทศไทยด้วยนะ
ครับ คือตรงนี้นี่ใช่ครับทางจีนกับทางรัสเซียนะครับเขาได้มีการออกมาตอบโต้เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเขาบอกว่ารายงานดังกล่าวนะครับค่อนข้างที่จะเกินจริงแล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำให้รัสเซียกับจีนเนี่ยเป็นการเหมือนใส่ร้ายป้ายสีให้เขาดูแย่
อืม ค่ะ
นะครับ